เราก็เป็นจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งของสังคมอะค่ะที่มาช่วยกันเติมเต็ม แต่ว่าจิ๊กซอว์ตัวนี้ก็คงจะเป็นจิ๊กซอว์ที่มีความต่อเนื่องหน่อยเราคิดว่าเรื่องของการศึกษามันทำแป๊บๆไม่ได้อะแล้วมันไม่เห็นผลในเวลาอันสั้นอะ พี่มองว่าเราต้องใช้เวลาในการที่จะต้อง เรียนรู้ปรับตัวปรับตามแล้วก็ติดตามด้วยนะคะเพราะว่า วันหนึ่งเนี่ยวันนี้เราคิดว่าสาขานี้มันตอบโจทย์เราก็ต้องปรับตัวให้เร็วให้ทันตามความต้องการของตลาดจริงๆนะคะ
คนดนใจ The SUSTAINEX จะพาไปรู้จักกับแนวคิดทางความยั่งยืนของอีกหนึ่งองค์กรที่ได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนความยั่งยืนทางการศึกษา ซึ่งได้มอบโอกาสด้านการศึกษาในการเสริมทักษะความรู้รวมไปถึงทัศนคติการใช้ชีวิต โดยเน้นที่เด็กและเยาวชน เพราะพวกเขาเหล่านี้คืออนาคตที่จะขับเคลื่อนประเทศไปสู่ความยั่งยืนที่มูลนิธิ SCG มุ่งเน้นมาตลอด ซึ่งการทำงานและการให้โอกาสขององค์กรแห่งนี้ เขามีแนวคิดที่น่าสนใจอย่างไร กับการสร้างความเท่าเทียมในการเข้าถึงการศึกษาไปดูกันครับ
มูลนิธิ SCG เป็นองค์กรสาธารณกุศลนะคะ ก่อตั้งมาเพื่อทำประโยชน์ให้กับสังคม ก็ 59 ปีแล้วค่ะ เกือบ 60 ปี ที่ผ่านมาก็คงเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องของการศึกษากับการพัฒนาคนเป็นหลักนะคะ เริ่มด้วยการให้ทุนการศึกษา ถ้านับถึงปัจจุบันเนี่ยก็เกือบแสนคนแล้วนะคะในงบประมาณที่เกือบ 1,000 ล้านบาทนะคะ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือการทำเรื่องของสาธารณประโยชน์ อันนี้ก็แน่นอนว่าเวลาสังคมต้องการความช่วยเหลืออะไร โดยเฉพาะเวลาที่เกิดภัยพิบัติ หรือว่าโรคระบาดต่างๆนะคะ มูลนิธิ SCG ก็เป็นกำลังหนึ่งที่จะเข้าไปช่วย บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ ที่สำคัญที่สุดที่เราทำเนี่ยค่ะ เราอยากจะลดความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคม ความเหลื่อมล้ำในที่นี้ก็คงหมายถึงว่าทำยังไงให้ทุกคนมีงานทำให้มีรายได้ อีกภารกิจหนึ่งก็คือเรื่องของการสร้างอาชีพ สร้างอาชีพก็คือว่าดูอาชีพที่ตรงตามความต้องการของตลาดนะคะ แล้วก็พัฒนาคนให้ไปถึงตรงจุดนั้น สัก 5 ปีก่อนเนี่ยค่ะมันมีสิ่งที่น่าสนใจมากคือว่าน้องๆตกงานเยอะมากเลย ทั้งๆที่เรียนจบปริญญาตรี เกรดก็ดีนะคะ แต่ว่าสิ่งที่น้องเรียนกับสิ่งที่ตลาดต้องการมันไม่ตรงกันนะคะ ก็เลยเกิดแนวคิดที่ว่าเรียนยังไงให้มีงานทำ เรียนยังไงให้อยู่รอดได้นะคะ แล้วการเรียนเนี่ยมันจำเป็นต้องจบปริญญาตรีอีกต่อไปไหม จริงๆแล้วการเรียนระยะสั้นมันก็อาจจะทำให้จบได้เหมือนกัน แล้วก็ มีรายได้ เอามาเลี้ยงดูครอบครัวได้ด้วย เลี้ยงดูตัวเองได้ด้วย มีโอกาสก็ไปเรียนต่อได้ ก็เกิดแนวคิดที่ว่า Learn to Earn หรือว่าเรียนรู้เพื่ออยู่รอด ถ้าพูดถึงจำนวนทุนเนี่ยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยเรา ให้ทุนอยู่ประมาณ 3,000 ทุน เราพยายามปรับพอร์ตเรื่องของการให้ทุนเนี่ยมาอยู่ที่ Learn to Earn เนี่ยประมาณครึ่งหนึ่งแล้ว ต้องบอกว่ามันต้องค่อยเป็นค่อยไป เพราะว่าเรายังมีเด็กที่อยู่ในระบบเดิม ซึ่งเราต้องให้เขาเรียนต่อเนื่อง จะอยู่ๆจะบอกว่าหยุดเรียนไม่ได้ น้องๆกลุ่มเดิมก็ยังเรียนอยู่ แต่ถ้ารับใหม่เนี่ยก็จะพยายามที่จะปรับให้เข้ามาอยู่ในลักษณะของทุนระยะสั้น บางหลักสูตรเราก็ไป MOU กับ วิทยาลัยเทคนิคเลยนะคะ อย่างเช่นทางด้านการก่อสร้าง เราก็ร่วมกับทางวิทยาลัยเทคนิคแล้วก็บอกว่า ถ้าเรามีโปรแกรมบางโปรแกรมที่จะทำให้เด็กเนี่ยเรียนก่อสร้างใช่ไหม แต่ว่าเขาจะ เพิ่ม รายได้ของเขาเอง ถ้าเขาเรียนโปรแกรมบางโปรแกรม ก็ไปทำ MOU แล้วก็เอาคนที่มีความเชี่ยวชาญเข้าไปสอน อย่างเช่นเรื่องของ BIM เทคโนโลยีนะคะ ที่ใช้ในการออกแบบการก่อสร้างอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ผมอยู่ในหนึ่งในบริษัทที่รับออกแบบสิ่งก่อสร้าง และจะทำแบบแปลนนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในพันธมิตรร่วมกับมูลนิธิ SCG เปิดโอกาสให้กับน้องๆที่รับทุนเนี่ยนะครับเข้ามาศึกษาบ่มเพาะทักษะจากการทำงานเสมือนจริง เพื่อนำความรู้เหล่านี้ไปต่อยอดในอนาคตตามสายงานที่น้องเรียนมาครับ ทำไมบอยถึงได้มาสมัครรับทุนมูลนิธิ SCG ล่ะครับเพราะอะไรครับ
ก็เหมือน เป็นช่วงที่ผมกำลังลังเลครับตอนจบปวช.3 แล้วจะต่อดีไหมแล้วก็มีทางทุนมูลนิธิ SCG มาเหมือนมาให้ โอกาส กับพวกผมครับ
ครับ
ที่วิทยาลัย แล้วก็มีอาจารย์แนะนำด้วยครับว่าเหมาะนะลองไปสมัครดู แล้ว พอไปสมัครก็ ติดครับแล้วก็ได้ครับ
ตอนที่เราได้อบรมจากมูลนิธิ SCG เนี่ยนะครับก็ได้เรียนรู้โปรแกรมต่างๆแล้วพอมาทำงานจริงเป็นอย่างไรบ้างครับน้องบอย
ก็คือตอนอบรมใช่ไหมครับผมทำงานได้อยู่ฝ่ายโครงสร้างครับขึ้นโครงสร้างแบบอันนี้ครับแต่พอมา ฝึกงานนะครับ
ครับ
ผมได้ มาทำงานระบบครับซึ่งทางบริษัทเขาก็ถามนะแบบ สนใจทางด้านไหนซึ่งผมกับเพื่อนก็สนใจทางด้านงานระบบครับเพราะไม่เคยทำครับ
ครับ
คือครับแล้วก็มาลองทำ แรกๆก็คิดว่ามันง่ายครับงานระบบ
มันก็เดี๋ยวใช้โปรแกรมอะไรเนี่ยแหละ
ใช่ครับแต่พอมาเจอจริงโอ้โห ชั้นเดียวอยู่ 2-3 วันนะครับ
ครับ
กว่าจะทำได้ครับกว่าจะเข้าใจ
ก็ด้วยความที่น้องจบก่อสร้างนะคะ แต่ว่าน้องมีความสนใจทางด้านงานระบบทางบริษัทก็เลย คัดเลือกให้น้องทำงานระบบโดยเบื้องต้นก็เพราะว่าในสายงานอาจจะไม่ได้ทำในส่วนนี้ค่ะ ก็เลยให้น้องฝึกเขียนงานระบบ ก็มีความสนใจเรียนรู้ที่จะสอบถาม แล้วก็ปรับใช้กับการใช้ Revit ให้คล่องมากขึ้นจากการที่เขาฝึกจากโครงการมาแล้วค่ะ
รวมถึงเรื่องของการลงไซต์งานจริงๆกันว่านี่คือเรา อยู่ในห้องเนาะคือออกแบบต่างๆได้มีโอกาสที่จะลงไซต์งานไหมครับกับการฝึกงานในรอบนี้ครับ
ครับ ลงครับก็จากที่เรานั่งมองแค่โมเดลอย่างเดียวพอเราไปสายงานจริงๆเราก็เห็นแบบเนี่ยโมเดลที่เราทำนะ
อืม อืม
มันสามารถขึ้นเป็นรูปจริงๆเลยนะมันไม่ใช่แบบแค่ทำแบบเหมือนแค่จินตนาการนะแต่มันเป็นจริงได้ครับ
อืม
ครับ
ที่เราเห็นในโมเดลเนาะที่เราขึ้นก็คืออันเนี้ยก็คือจะเป็น facade
ครับ
ของงานเตะ
ครับ
ก็คือเขาก็จะใช้เป็นเหมือนคล้ายๆอลูมิเนียมคอมโพสิต
ก็คือข้อดีของการมาหน้างานจริงก็คือแบบได้เห็นอะไรจริงๆครับได้เห็นแบบสภาพแวดล้อมได้เห็นพวกพี่ๆคนงานได้บางทีก็อาจจะถามกับพี่ๆคนงานว่า วันนี้ทำเสร็จถึงไหนแล้วอะไรแบบนี้ครับก็ปรับใช้ก็คือหนึ่งเรามีประสบการณ์หน้างานครับเราสามารถแบบอย่างเช่นเรา ต้องมาหน้างาน3วันเราอาจจะ ไม่ว่างวันหนึ่งแต่เราอาจจะรู้ว่า งานที่เราดูแลทำไปถึงไหนแล้วบ้างพอกะประมาณออกครับ
ก็สำหรับอย่างน้องบอยเองอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นการเปิดโลกให้น้องเนาะเพราะว่าเขาก็เรียนมาแต่ว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่าอุตสาหกรรมก่อสร้างอ่ะมันใหญ่แค่ไหนแล้วก็มีเหมือนคล้ายๆว่ามีงานอะไรที่เขาสามารถทำได้บ้างเนี้ยค่ะเขาก็จะอาจจะเรียนมาประมาณนึงแต่ว่าพอมาฝึกกับทางบริษัทอะค่ะก็เราก็จะทำแบบทั้งโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่แล้วก็น้องเขาก็จะเห็นภาพรวมได้มากขึ้นรวมถึงน้องอื่นๆในโครงการด้วยนะคะเขาก็ จะฝึกแล้วก็จะได้เห็นภาพรวมของอุตสาหกรรมก่อสร้างมากขึ้นนะคะ
อันดับแรกก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ มอบโอกาสให้ผมครับ จาก เด็กที่ แบบไม่เคยสนใจแบบอะไรแบบจากที่แบบไม่เคยคิดจะเรียนต่ออะไรแบบ พอได้รับทุนก็แบบ ทำให้ผมแบบมี คุณภาพชีวิตดีขึ้นครับแล้วมีทุนการศึกษาใช่ครับเหมือนเด็กด้อยโอกาสก็สามารถ ศึกษาต่อได้ครับการศึกษามันผมว่ามันดีครับอย่างเช่นออกหน้างาน เหมือนพี่ๆคนงานที่ผมเคยทำด้วยพี่ๆที่ใช้แรงงานเขาก็บอกว่าเขาก็อยากเรียนต่อครับแต่เขาไม่มีโอกาสนี้ครับ
ครับ
ใช่ครับ
แต่พอน้องบอยมีโอกาสเนี้ยน้องบอย รีบคว้ามาเลยไหมครับ
ใช่ก็คือ
อืม
ทำเลยครับคือ
ครับ
เรียนเลย
คือพี่ก็คิดว่าเป็นโครงการที่ดีนะคะเพราะว่าน้องๆที่ได้รับทุนอ่ะก็จะเป็นน้องที่แบบเหมือน อาจจะ ไม่ได้มีรายได้หรือแบบมีโอกาสทางสังคมมากมากเท่าไหร่เนี้ยค่ะแต่พอมาฝึกอ่ะพอน้องเขาเห็นเขาก็สามารถแบบเอาไปประยุกต์ใช้งานในอนาคตได้หรือไปสมัครงานที่แบบที่เขาคิดว่า เขาสามารถทำได้เยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนการเป็นเพิ่มเหมือนแบบ มุมมองเปิดมุมมองให้เขาแล้วก็เพิ่มดึงเหมือนดึงศักยภาพเขาออกมาอะไรเงี้ยค่ะว่าเขาสามารถทำได้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะอาจไปใช้พี่ก็หวังว่าเขาจะไปใช้ในชีวิตประจำวันในอนาคตได้อะไรเงี้ยค่ะ
ด้วยแนวคิดที่ทีมพวกเราคิดเนี่ยนะคะเรามองว่าถ้าเราสามารถเรียนรู้แล้วก็มีงานทำได้อย่างน้อยๆอะค่ะ เราก็จะตอบโจทย์เรื่องของ ภาระทางด้านเศรษฐกิจเนาะเรื่องความยากจนเนี่ยมันจะลดน้อยลง ปัญหาเรื่องหนี้นอกระบบเรื่องของการไม่มีเงินในการใช้ชีวิตหรือการที่ดูแลครอบครัวมันจะน้อยลงถ้าเราเชื่อว่าถ้ามันมีช่องว่างตรงนี้เล็กลงอะ ความเหลื่อมล้ำหรือความเท่าเทียมกันมันก็จะลดลง แต่ว่าเราทำคนเดียวอ่ะมันก็คงลดได้นิดเดียวแต่ถ้าเกิดหลายๆภาคส่วนมาช่วยกันนะคะไอ้แกลบที่มันกว้างๆอะค่ะมันก็จะลดลงลดลงลงไปเยอะๆค่ะ